เคยไหมจะประชุมแต่ละทีต้องวุ่นวายเชื่อมต่อสายจากกล้อง ไมค์หรือ speakerphone เข้ากับโน้ตบุ๊กให้ยุ่งยาก และต้องปรับแต่งหลายอย่าง แต่ก็ยังได้ภาพและเสียงที่ไม่ดีพอ วันนี้เรามี Tenveo TEVO-VLGroup-12U ชุดประชุมออนไลน์แบบ All-in-One ที่มาพร้อมกล้อง Speakerphone และ hub สำหรับเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กแค่ต่อสาย USB เพียงเส้นเดียวเข้ากับโน้ตบุ๊กคุณก็สามารถเริ่มประชุมออนไลน์ได้ทันที ตัวกล้องมาพร้อม Sony Sensor นะคะ ความละเอียด 4K 30 เฟรม ให้ภาพคมชัดถึง 8.29 เมกะพิกเซล รองรับ 12x Optical Zoom Pan กล้องได้ถึง 340 องศา ก้มเงย 90 องศา Speakerphone มาพร้อมไมค์ 4 ตัว รับเสียงแบบ 360 องศาได้ไกลถึง 6 เมตร โดยให้ได้ยินเสียงของผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนอย่างชัดเจน และยังมีบลูทูธเพียงจับคู่ speakerphone เข้ากับมือถือ คุณก็สามารถรับสายจากบุคคลภายนอกเข้าร่วมประชุมได้ทันที นอกจากนี้ยังมีพอร์ต RS 232 และ RS 485 ให้คุณควบคุมกล้องได้จากจอยสติ๊กหรือเครื่องควบคุมจากภายนอก ช่วยให้ตั้ง preset ได้มากถึง 255 ตำแหน่ง และตั้ง preset ด้วยรีโมทได้อีก 10 ตำแหน่ง รองรับทั้ง Zoom, Microsoft Teams, Google Meet และโปรแกรม conference อื่น ๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่า TEVO-VLGroup-12U ทำให้โซลูชันภาพและเสียงสำหรับห้องประชุมครบจบในชุดเดียวเลยค่ะ